เทอมแล้วสินะ ฉันต้องไปชดใช้กรรมที่โรงเรียนอีกแล้ว ครูนี่ก็ใจร้ายใจร้าย อยู่ดีๆก็เข้ามาห้องฉัน แล้วก็บอกว่า "Do you speak English?" เป็นครูอังกฤษด้วย เอ้ย แบบ ปิดเทอมมาก็ไม่อยากมาโรงเรียนเนี่ย อุ๊ย แต่ว่าอากาศเย็นๆ เหมือนฝนจะตก อุ๊ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนแผ่นดินนี้ฉันเหยียบมาแล้ว ที่นี่มันคุ้นๆสินะ เหมือนพรหมลิขิตเลย เฮ้ย ว้าย พายุหีโป่ง พายุหีโป่ง ว้าย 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 Help me!